หนัง
Arrow.
กระบี่ไม่เยอะๆนะ
สือเก่าแก่มากเลย
ใช่ ผมชอบอ่านนะ
อ๋อหนังสือเก่าแก่มาก
กระบี่ อย่างน้อยก็ผ่านตาละเกือบทุกเล่มละ
Anna and the King of Siam นี่ไง
ไป ดูมาดูนี่ก่อนนี่ได้
หนังสือเก่ามาก ชอบบ้านที่มีหนังสือ
นี่ไงเยอะๆเต็มไปหมดเลยนะ
อ๋อ นี่เพิ่งออกมาเนี่ย Wow.
นะ หนังสือนะเต็มเลย
ติ่มซำ
That is a very nice picture of you.
That picture was taken by Proud magazine, I think.
Everything by Book เล่มนี้เรามี
ไป
ของมากกว่า museum
ใช่ <laughs> มากกว่าร้านขายของเก่า
มากกว่าละ I told you that.
<laughs> เมื่อวาน
นั่นแหละ มันก็มาดูห้องที่ bright ที่สุด
เขาพิการยังไงนะตอนรับมา
หายแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมไม่ได้เคยถามนะ
โอ้นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
ระเบียบมาก
โอ้ยเริ่มใส่
แล้ว มีความน่ารักซุกซ่อนอยู่เนี่ย
โอ้ยตายละ
นี่มีตุ๊กตาหมี
Oh, you have got to look at the bathroom.
แล้ว
Turn around.
<laughs> ดูไว้นะครับ
แต่เข้าไม่ได้ห้องไหนเพราะว่ามันมีกระจก นอกจากเนี่ยเข้ามาดูเลย
อุ้ย ระเบียบมาก
Oh my God.
สมบัติเยอะมาก
คุณปู่คุณย่านี่คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยผมเนี่ย ห้องนอนก็น่าอยู่ไหมแต่ผมไม่ได้วันนี้ไม่ได้
น่าอยู่มาก
มันก็อยู่อย่างเงี้ย
สวยมากครับ
ไอ้ตู้ชั้นแบบนี้ไปหาที่ไหนอะครับเล่นเล่นระดับมากเลยครับ
เนี่ย นี่ก็เต็มแล้วเนี่ยนี่เต็มเลย
แล้วฮะ detail พี่ detail
มีของสาร
ที่ detail มาก
ชั ก พอแล้ว
detail มาก
ใช่ขาวก็ชอบอย่างเงี้ยของเงี้ย
แต่ในว่าผมไม่ชอบใครครับยุ่ง
chandelier สวยมากมาก
เหรอ
ดูสิเนี่ย อันเนี้ย รูปเนี่ย
อันนั้นลูกชายน้องวาดนั่นน้องหน่อยก็วาด
อ๋อเหรอฮะ โอ้สวยมากมาก
ชอบไหม
ชอบชอบ
คนไทยก็อยู่อย่างนี้หรือเปล่าผมไม่เคยไปบ้านนะ
ดูแล ดี เด็กดี
ไม่มีใคร
แต่อีกงสุลนะก็บอกว่าสงสัย ว่าเวลาแขกมา
ชุดสวยเลย
นี่คือเพลงที่ผมแต่ง
สวยมากเลยพี่
ใช่
นี่ แล้วมันจะมีทั้งแปลทั้งภาษาอังกฤษ แล้วนี่แต่งใน2-3 วันเพื่อจะส่งให้เขาเพื่อจะเป็นอะไรให้เขาไปชิงรางวัลที่งาน
ฟู้ดอรุณฟู้ด
เดี๋ยวนะ มันหนักจะตาย เดี๋ยว
ตอนนี้ ผมอยู่ที่บ้านพี่อรุณนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดหนังสือ Food Presentation สวยมาก ได้ไปเจอของจริงแล้วครับพี่เอมี่
หน่อยไปไหนแล้วเนี่ย
ฟู้ดสไตลิสต์อึ้ง
ไม่ใช่ปรัชญาไม่ใช่
ผู้ใส่ ตกใจไม่ใช่ ตกใจ เขาเลยปรับตัวไม่ทันฮะ
อยู่ในหมวดอื่น
อันนี้สวยมากเลยเนี่ย
หมวด
เดี๋ยวขอ
อันเนี้ยเนี่ยดูสีแตงกวาสไลด์แบบบางมากอันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
นี่ผู้สิบทิศเนี่ย
ดูเสียโอ้ตายละ
หน้าไหน 82
ชีวิต ช่างแบบสวยงามมาก
เปิด
นี่เห็นดินสอไหมคะดินสอยังเป็น artistic เลยค่ะ ตะขาบดูดินสอ
ใช่ใช่ชอบมาก
เดี๋ยวให้เขาอ่านผู้ยันสิบทิศให้ฟัง
อ่านครับ
นั่งสิ
บุเรงนองคะนองหาญชำนาญศึก
นั่งฟัง นักเรียน
แสนห้าวฮึกองอาจชาติทหาร รวมพหลพลพม่าเดชาชาญ
เสียงดีเนี่ย
ประจันบานทั่วสิบทิศปลิดภัยรี
เสียงดี
ด้วยถือสัตย์ปฏิญาณขานวาจา ขานอาสาชีวิตมิคิดหนี ขอทูลเทิดตองอูรู้ภักดี แด่ภูมีองค์มังตราฝ่าละออง สู้ตรากตรำทำศึกมินึกหวั่น ศัตรูพรั่นสยบสิ้นทุกถิ่นผอง เพรีลั่นสนั่นภพจบเขตครอง เสียงกึกก้องสถานทั่วชั่วดินแดน เพราะมากเลยครับแบบมันสัมผัส
เอาอ่านดูสิ อ่านไปสิแล้วตอนจบจะดี
ขอบคุณครับ
นามจะเด็ด เด่นกระเดื่องคนเลื่องลือ
ดูสมัครพร้อมมาก
ได้ยินชื่อสุดประมาพาขวัญแขวน องค์มังตรายังวิตกตระหนกแทน ระแวงแม้นบุเรงนองจะข้องใจ ทะยินยอม พร้อมรับสนับสนุน จนวายวุ่นฉลองการงานยิ่งใหญ่ สยุมพรจันทราพี่ยาใจ คล้องหทัยบุเรงนองต้องจำนน ทั้งชีวิตอุทิศตอบมอบใจกาย จวบวางวายเฉลิมรัฐฉัตรตองอู แด่จะเด็ดสิยังเขลามัวเมารัก อวนกระอักหนักอุราหน้าอดสู ลืมคำนึงถึงหน้าที่ที่พันตู
ก็ไม่ได้กะว่าพล็อตจะไปลงไงนะนี่มันสมัยก่อน
detail มาก
นี่ตอนที่เปิดใหม่ๆนะนี่คุณเห็นไหมเนี่ยผมจะไล่คุณดู
เลยฮะ detail มาก
เห็นไหมเวลาผมทำเนี่ยนะแล้วผมจะบ่งไว้ด้วยว่าใครทำส่วนไหนยังไงเนี่ยอาจจะถ่ายไว้ไม่ถ่ายก็ไม่รู้ นี่มันสมัยตอนเปิดร้านใหม่ๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ทำ
ๆนั่นตอนกี่ปีอะครับ
อะไรนะ โอ้ยตอน 1985
นี่ลง detail แบบ ผมไม่เคยเห็นใครทำอย่างนี้เลยพี่
นี่ไง เห็นไหมผมจะ บอกไว้เลยว่าใครอยู่ส่วนไหนทำอะไรตรงไหนแล้ว
เอาละฮะ
แล้วจานยังไงอะไรนี่ผมจะบอกไว้ตรงนี้
อ่าฮะ
โอเค นี่การดีไซน์นะ
อ๋อ นี่อาจจะเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ
ทำมาตั้งนานแล้วตั้งปี 85นน
ที่ผมเจอ
ไม่ใช่ของใหม่ นี่วันหลังคุณต้องมีเวลาคุณถึงจะอ่านพวกนี้นะ
ครับ
เพราะบางอันนี้เป็นกลกลอนอะไรต่างๆด้วยมันมี จินตวีหลายอย่าง
มีของพี่มันก็มีสัมผัสนอกสัมผัสในมีหมดเลย
อ๋อใช่ แล้วรับรองว่ามันจะต้องถูกเรียกว่าฉันทลักษณ์ไม่มีการที่แต่งแล้วไม่มีสัมผัสโยงหรือไม่มีอะไรเนี่ยมันจะถูกอักษรศาสตร์
ครับ ครับครับ
แน่นอนฮะเพราะ
มันจะต้องถูกฉันทลักษณ์
ครับ
พี่อักษรศาสตร์นี่ฮะ
ก็เรียกว่าจะเป็นแบบแผนได้
ครับ
อักษรศาสตร์ถูกแล้ว
ผมว่าแบบ
ก็ผมระวังนะเรื่องการแต่งก็เหมือนผมดีไซน์อาหารนะผมต้องระวังรายละเอียดมากแล้วผมจะต้องสรรหาคำที่จะต้องลงเสียงวรรณยุกต์ให้เหมือนกับ
ครับ
ฟังอ่านแล้วจะลื่นหูจะคล่องเหมือนกับเพลง มันไม่ขัดไงแล้วต้องเลือกคำที่ได้ความหมายเอ้ามันไม่ใช่ แต่มันจะมาแบบอะไรนะต้องเฟ้นหน่อย
มันจะมามันก็มาพรั่งพรูมาแล้ว
มันมาแต่ผมก็ต้องมาเฟ้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
คือเหมือนกับผมดีไซน์อะไรขึ้นมาผมก็ต้องมาเน้นรายละเอียดอีกทีผมมา refine อีกทีหนึ่งที่จริงอะผมเขียนเรื่องเยอะตอนเป็นนิสิตอาจารย์เอาของผมไปหมดผมเสียดายจนถึงทุกวันนี้เพราะเราไม่รู้นี่
ครับ ประสบการณ์หรือไม่มี เหรอครับ ครับ
ให้คะแนนเราดีแล้วเอาของเราไปหมดเราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นเป็นตอนที่เรากำลังฝันอย่างเฟื่องเฟื่อง
เอ๊ะแต่ถ้าเขาเอาไปเผยแพร่เขาก็ต้องบอกว่าได้มาจากเราสิ
เขาไม่คงไม่เอาไปเผยแพร่เพราะยังไม่เคยออกมาเพราะเขาคงเอาไปเก็บของเขาเองเลย
เป็นผลงานเข้าไป
มีเล่มนะผมแต่งฉันเล่มนึงนะเป็นเล่มใหญ่แค่นี้เป็นนิทานนะซึ่งสร้างตั้งเองแล้วรูปสวยงามมีเพื่อนถาปัดผมคนก็ช่วยหนึ่งผมดีไซน์เองนะ
ครับ
ช่วยทำ สวยงามมากแล้วเป็นฉันทั้งเล่มนะเมื่อตั้งครูฉันสมัยนี้ยังหาทำยากเลย ก็เอาของผมไปแล้วผมก็ไม่มีต้นฉบับสมัยนั้นเราไม่มีการมาซีร็อกมาพิมพ์
ใช่ครับสมัยนั้นมัน
แล้วมันสวยเป็น original เลย
ว่ามีกูเมด้วย
โอ้ยตายแล้ว
เสียดายแล้วครูคนนี้ก็ไม่รู้หายหัวไปไหนแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
คงตายไปแล้วล่ะแล้วเราไม่ได้คิดไงเราเด็ก
แต่ก่อนมันต้องเป็นงานฝีมือล้วนๆเลยใช่ไหมครับมันไม่สามารถ
ใช่ แล้วตอนนั้นเรายังหนุ่ม
ดัดแปลงแก้ไขคอมพิวเตอร์อะไรทั้งสิ้นเลย
โน่มันออกมาสวยงามมากผมยัง เรียกว่ายังเห็นภาพตรงนั้นอยู่เพราะผมเขียนเองนี่ มันก็เสียดายถ้ามันตกหายไปไหนแบบไร้ค่านี้น่าเสียดายเพราะทำนอกจากภาพวิจิตรงามเลยนะทุกอย่างทุกตอน เด็กจะอ่านเป็นแบบตัวต้นฉบับหนังสือเลยเป็นตำราเลย เสียดาย
มันจะต้องมีสักวันหนึ่งฮะที่
ไม่รู้คงจะโผล่มาได้มั้งผมตายไปแล้ว
พี่ต้องตามตัวเขาให้เจอก่อนที่สีมันจะจางครับเพราะว่า ของคุณนี่เก็บ
ไม่ฮะ
สีจางไม่เป็นไรแต่ตัว
ไว้นานแล้วสีมันจะจาง
ที่แต่งมันสำคัญกว่าภาพ
ครับ
สำคัญกว่า100 เท่าเพราะไม่ใช่แต่งง่าย
แต่ตอนนี้มันไปด้วยกันแล้วมันไปของมีค่าไปด้วยกันแล้ว
ไม่รู้ แล้วผมเอิญไม่